สื่อดังแฉเชเมนโยเทใจให้กับหงส์เหนือเรือใบและก็ผีนะ เอกิติเก้เปิดใจหลังฟอร์มเยี่ยมยิงประตู 3 นัดติดต่อกันของลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ในนัดเมื่อคืนนี้ อะไรยังไงสล็อตเผยดันเวียดเพิ่มกล้ามเนื้อรับความโหดในเกมพรีเมียร์ลีกนะ ลมแทบจับเจาะหลังเกมลิเวอร์พูลไล่เบียดสเปอร์ 9 คนสุดเหนื่อยจริงๆ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเจมี่แจ็คสันผู้สื่อข่าวเดอะการ์เดียนรายงานข่าวบอกว่าองตวนเชเมโยดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของบอร์นมัธตัดสินใจยกให้ลิเวอร์พูลเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับการย้ายทีมในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้เหนือคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สเปอร์รายการข่าวระบุเลยนะว่าเชเมนโยต้องการจะย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์หลังได้รับการติดต่อโดยตรงจากริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งเคยทำงานร่วมกันที่บอร์นมัธมาก่อนซึ่งปีกวัย 25 ปีรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณราว 65 ล้านปอนด์และก็มีแนวโน้มสูงที่จะอำลาทีมเดอะเชอรี่ช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงสำคัญของฤดูกาลหลังต้องเตรียมรับมือกับการขาดหายไปของ Mohamed Salah ที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ขณะที่ทางด้านของทางฝั่งผลงานโดยรวมของทีมยังคงไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแม้จะทุ่มงบประมาณมหาศาลในช่วงซัมเมอร์และก็จะคว้าตัวนะผมฟอร์เรนเวียดและก็อเล็ก ซานเดอร์อิซักมาร่วมทีมแต่ว่าทั้งสองคนยิงรวมกันได้เพียงแค่ประตูเดียวในพรีเมียร์ลีกจะทำให้ทีมนั้นรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนในปัจจุบันท่ามกลางสถานการณ์ดังกล่าวตลาดเดือนมกราคมจึงถูกมองว่าเป็นโอกาสสำคัญที่อาร์เน่ สล็อตจะใช้ในการแก้ไขจุดบกพร่องของทีมโดยนอกจากตำแหน่งกองหลังอย่างมาสเกฮีที่ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องแล้วแนวรุกอย่างเชเมนโยก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงที่อนาคตของซาร่ายังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามสถิติในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าเชเมนโยมีผลงานโดดเด่นไม่แพ้ซาร่าหลังยิงไปแล้วมากถึง 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นในสนาม 1,349 นาทีขณะที่ดาวยิงอียิปต์ทำได้ 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จาก 1,183 นาทีโดยค่าเฉลี่ย XG ของทั้งคู่นั้นอยู่ในระดับใกล้เคียงกันเลยนะแม้การหาคนมาทดแทนซาร่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ลิเวอร์พูลก็เชื่อว่าเซเมนโยมีศักยภาพมากพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นปีกตัวทำประตูคนใหม่ของทีมและก็อาจจะกลายเป็นนักเตะรายที่ 2 ในรอบไม่ถึงครึ่งปีที่ริชาร์ดฮิลดึงตัวมาจากบอร์นมัธสู่ถิ่นแอนฟิลด์ก็เป็นได้ เอาละยังไงอูโก้เอกิติเก้เปิดใจหลังจากที่ทำสกอร์ให้กับลิเวอร์พูลบุกชนะสเปอร์ไป 2-1 พร้อมย้ำการยิงประตูเป็นความรู้สึกที่ดีสุดฐานะที่เป็นกองหน้าโดยอูโก้เอกิติเก้บงจากลูกที่เจเรมี่ฟิมปงเปิดมาให้เป็นประตูในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกมาชนะสเปอร์ที่เหลือ 9 คน 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยกองหน้าชาวฝรั่งเศสยิงไปแล้วมากถึง 5 ประตูจากการลงเล่นในลีก 3 นัดติดต่อกันและก็ทำสกอร์รวมแล้ว 11 ประตูให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลตั้งแต่ย้ายมาที่แอนฟิลด์ดาวยิงในวัย 23 ปีรายนี้ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่ามันคือความรู้สึกที่ดีที่สุดในฐานะที่เป็นกองหน้าคุณต้องทำประตูสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชัยชนะและการเล่นด้วยความมั่นใจและแน่นอนว่าถ้าผมสามารถช่วยทีมด้วยการทำประตูได้มันจะไม่ใช่เกมที่เรียกว่าดีสุดของเราเป็นเกมที่ยากลำบากเป็นอย่างมากแต่เรานั้นควบคุมเกมได้มันยากในช่วงท้ายครึ่งหลังเพราะว่าพวกเขาเองนั้นบุกหนักและก็ทำประตูเรายังคงรักษาสกอร์ในครั้งนี้เพิ่มเติมเอาไว้ได้และเราจะกลับไปที่ลิเวอร์พูลพร้อมกับชัยชนะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดการเล่น กับทีมที่มีผู้เล่น10 คนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพวกเขาเล่นในบ้านแฟนบอลก็ส่งเสียงเชียร์และพวกเขาก็มีพลังมากกว่าตอนที่เริ่มเกมด้วยซ้ำไปจังหวะของผมนั้นดีมากเลยนะเจเรมี่เปิดบอลได้ดีมากแม้ว่ากองหลังจะสัมผัสบอลได้ก่อนก็ตามทีผมโชคดีที่เตะบอลได้ก่อนที่ประตูมันจะเข้าประตูไปแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือได้3แต้มในวันนี้ วันนี้เกมดูเดือดมากเลยนะและมีการปะทะกันหลายครั้งแต่บางครั้งก็รุนแรงจนเกินไปนั่นไม่ใช่ฟุตบอลมันมากเกินไปสักหน่อยแต่สำหรับผมแล้วเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนั้นมันเป็นสงครามครั้งใหญ่และก็เราสามารถชนะได้ อาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลเปิดเผยบอกว่าฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันถูกวางโปรแกรมเพิ่มน้ำหนักและก็มวลกล้ามเนื้อเพื่อที่จะรับมือกับความเข้มข้นของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยยอมรับว่าพอใจกับการพัฒนาและก็ผลงานในช่วงหลังของดาวเตะรายนี้ก่อนเกมจะบุกไปเยือนสเปอร์ในค่ำคืนนี้ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลหวังที่จะยืดสถิติไม่แพ้ใครให้เป็น 6 นัดติดต่อกันแม้เวียดยังคงไม่สามารถทำประตูในลีกได้อย่างเป็นทางการแต่ว่าเจ้าตัวนั้นมีส่วนสำคัญกับการทำประตูเข้าประตูตัวเองของนอร์ดี้โมกิเอเร่ในเกมที่เสมอกับซันเดอร์แลนด์ 1-1 เมื่อจังหวะยิงของเขานั้นไปฉลับนารับก่อนที่จะไปเดินทางเข้าประตูไปนอกจากนี้แข้งวัย2ปีรายนี้ซึ่งก็ย้ายจากทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติสโมสร จำนวน 116 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมิถุนายนยังคงทำผลงานได้โดดเด่นในเกมที่ชนะเวสต์แฮมและก็ไบรตัน 2-0 ทั้ง 2 นัดในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยฟอร์มช่วงหลังของเวียดนั้นถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีเมื่อเทียบกับช่วงแรกที่เพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวยังคงมีปัญหากับคำว่าความหนักและก็ความเข้มของเกมระดับท็อป ไฟว์ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามสล็อตระบุเลยนะว่าเพลย์เมเกอร์รายนี้เริ่มตั้งหลักได้แล้วโดยที่มีการรายงานข่าวว่าเขานั้นเพิ่มมวลกล้ามเนื้อจากโปรแกรมดังกล่าวไปมากกว่า 2.5 กิโลกรัมโดยสล็อตตกเป็นข่าว กล่าวบอกว่ากลับมาที่คำถามของคุณผมหวังว่าผมทำได้ชัดเจนและว่าผมไม่ได้พูดถึงแค่นักเตะใหม่แต่ต้องปรับตัวนะแต่ว่าพูดถึงผู้เล่นโดยรวมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยฟอร์เรียนนั้นพัฒนาขึ้นมามากเลยผมไม่ได้พูดถึงความสามารถตอนที่มีบอลเพราะเหล่านั้นเห็นตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าเขายอดเยี่ยมมากแค่ไหนโดยกุนซือชาวดัชเองยกตัวอย่างนะฮะจากเกมกับไบรตันบอกว่ามีจังหวะหนึ่งที่เขาแย่งบอลจากคณะของดอมหรือว่าโซบ็อกสไลด์และก็ลากไปจากนั้นก็มีผู้เล่นที่เรียกว่าเข้ามาปะทะแล้วก็เขาก็ผลักคู่แข่งออกไปแล้วก็ลากต่อก่อนที่จะเปิดบอลหย่อนให้กับทางด้านของอูโก้เอกิติเก้ยิงข้ามคานไปต่อมาเขายังจะชนะดวลกับยานส์พอลฟักเฮชเคของไบรตันซึ่งนำไปสู่จังหวะโต้กลับและก็เป็นจังหวะยิงของ Mohamed Salah ในช่วงเวลาแบบนั้นคุณจะเห็นได้ว่าทุกอย่างมันเริ่มง่ายขึ้นสำหรับเขานะโดยสล็อตยอมรับด้วยนะว่าการเล่นด้วยความเข้มข้นระดับนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากจริงๆมาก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 กอไก่ล้านตัวสำหรับเขาในการที่จะไปเล่นด้วยความเข้มข้นแบบนี้แต่เขาก็กำลังจะเริ่มชินนั่นคือมุมมองของผมเมื่อถูกถามถึงการพัฒนาด้านร่างกายและก็การเพิ่มน้ำหนักสล็อตตอบว่าเป็นทั้งสองอย่างทั้งเรื่องของฟิตเนสและก็การเพิ่มน้ำหนักหลายคนก็เพิ่มกิโลกรัม เพิ่มกล้ามเนื้อนั่นคืออย่างแรกอย่างที่2ถ้าคุณอยู่แต่ในยิมอย่างเดียวคุณจะไม่มีทางพร้อมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีก 90 นาทีได้มันเกี่ยวกับการลงเล่นเกมพวกนี้ผมอยากจะบอกว่าซ้อมนะแต่เราก็ แทบจะไม่ค่อยได้ซ้อมกันอยู่แล้วดังนั้นมันคือการเล่นเล่นแล้วก็เล่นจากนั้นสล็อตก็เน้นย้ำแนวความคิดหลักบอกว่าการทำให้นักเตะดีขึ้นคือต้องให้ลงเล่นวิธีการเดียวที่ทำให้นักเตะเหล่านั้นดีขึ้นได้ก็คือการได้พวกเขาได้ลงเล่นผมให้บางคนลงเล่นระหว่างฤดูกาลทั้งที่ตามปกติแล้วคุณจะใช้ช่วง pre-season เพื่อสิ่งนี้วิธีการเดียวที่ทำให้ฟอร์เรียนแข็งแกร่งขึ้นก็คือรวมถึงแม็กเกอร์แม็กก้านะฮะคอนเนอร์แบชเชอรี่โจโกเมสก็คือการลงเล่นเกมเท่านั้นดังนั้นมันเป็นผลการผสมผสานหลายอย่างแต่ว่าแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับการในยิมด้วยที่ทำให้ทุกคนนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น อารัตไงศึกสัตว์ปีกจบลงด้วยชัยชนะแบบผืดจับของหงแดงในเกมนี้โทมัสแฟรงค์คือเต็งหนึ่งโดนปลดด้วยผลงานก่อนจะเจอกับหงแดงอยู่อันดับที่ 12 มีทั้งสิ้น 22 แต้มผลงานในลีกตอนนี้ลุ่มมันตอนนะฮะแพ้ชนะในครั้งนี้เท่ากันนี่คือนัดที่ 6 ที่ไม่มีซาร่าในทีม ครึ่งแรกนั้นอึดอัดแล้วก็ไก่เหลือแค่ 10 คน ลักษณะเกมแพลนเนี่ยระวังตัวทั้งสองทีมหงเองก็ไม่กล้าเพรสสูงเล่นแต่แดน 2 เน้นจั่วเข้าไว้เวลาหงได้บุกสเปอร์ถอยรับแน่น 4-2 เกมรุกของสเปอร์ออกด้านกว้างเพื่อจะคอสโจมตีไปจังหวะได้ลุ้นมัวนีฟ่องว่างมงเข้ามือเบเกอร์นะฮะโดยเกมดูอึดอัดระวัดระแวงกันเกินไปแต่แล้วนาทีที่31ซิมอนส์โดนไปย่ำน่องใส่ฟาน ไดจ์คตอนแรกจอห์นบูร์กเองก็เรียกว่าผู้ตัดสินเช็ค VR หน่อยและก็เปลี่ยนเป็นไล่ออกทันทีช่วงผู้เล่นมากกว่าหงได้ลุ้นกว่าในช่วง47นาทีแรกจังหวะบอลหน้าลายเข้าเขตเวียดยิงวิคาริโอปัดออกไปได้ส่วนสเปอร์นั้นมีลุ้นในช่วงท้ายเกมในขณะนี้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ